มาอีกแล้ววันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมารีวิวแปลงของพี่รัฐแกนะนี่บนพื้นที่ สองไร่ ใหม่ล่าสุดนี่หลังนู้นขายไปแล้วมาได้อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆก็ขายไปแล้ว อีกหนึ่งหลังอ้าววันนี้เหลือแค่หลังเดียว ก็เดินทางมาจากลพบุรีเนาะวันนี้ก็ไปที่สองที่มาของพี่รัฐเนี่ยแกอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปต่อของแปลงพี่ดาอยู่ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีก็ไงก็ฝากติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชด้วยกันมีรีวิวให้ชมทุกวันแหละ จุดขายของผมไม่ได้มาเอาพูดเอาดีเข้าตัวนะราคาไหนราคานั้นทุกแปลงสังเกตไหมเอาเบอร์เจ้าของไม่คุยกันไม่เคยให้เบอร์ผมหรอกเอาเบอร์เจ้าของไม่คุยกันเน้นราคาตรงๆกับเจ้าของเลยไม่มีบวกไม่มีซิกแซกไม่มีเล่ไม่มีเหลี่ยมขายราคาไหนก็ราคานั้นอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะถ้าใครจะให้ผมรีวิวบ้านและที่ดินจดเบอร์ไปหน่อยเผื่อใครอยากได้คิวยังไม่มีลองโทรมาคุยเอาก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมีคิวแทรกเดือนกันยาเดือนตุลาคิวเต็มหมดแล้วเบอร์ผมนะศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ดอีกรอบนึงเนอะ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ไอ ดี ไลน์ผมนะพิมพ์เข้ามา at ก่อน S I B O Y เลขแปด S I B O Y เลขแปดอ่ะไปแล้วโชคดีมีความสุขเด้อเดี๋ยวรีวิวก่อนเขามารอกันแล้ว สวยป่ะฝากติดตามชมด้วยนะ